พันตำรวจตรีพัชรเดชบุญยฤทธิ์สารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามนำกำลังตำรวจหน่วยต่างๆไปจับกุมนายศักดาจันหอมอายุ 44 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสุโขทัย 2 หมายเมื่อปี 2561 ข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นหรือรับของโจรและลักทรัพย์ในเคหสถานโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมโดยไปจับกุมได้ที่หน้าห้องเช่าภายในซอยพระนกเก้าแขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยโดยเมื่อปี 2560 ตำรวจสภ.บ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยตั้งจุดตรวจอยู่บริเวณด่านถาวรเขาค่ายตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลานหอยผู้ต้องหาได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมามีพิรุธตำรวจจึงเรียกตรวจค้นแต่ผู้ต้องหาได้เร่งเครื่องขับหลบหนีจนรถจักรยานยนต์ล้มแต่ผู้ต้องหาทิ้งรถวิ่งหนีเข้าไปในป่าข้างทางโดยทิ้งถุงทรัพย์สินไว้หลายรายการอาทิพระเครื่องเครื่องมือช่างเครื่องประดับมีค่าซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นทรัพย์สินที่ถูกลักขโมยมาเมื่อประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์มีผู้เสียหายแสดงตัวเป็นเจ้าของหลายรายตำรวจจึงสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหามีฉายาว่าดาตีนเบามีพฤติการย่องเบาลักทรัพย์สินในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเสพยาเสพติดเมื่อได้ทรัพย์สินจะหลบหนีมาขับรถแท็กซี่ในกรุงเทพมหานครโดยวนเวียนก่อเหตุลักษณะนี้อยู่เป็นประจำจนกระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจชุดจับกุมสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาพักอยู่ในซอยพรานนกเก้าจึงนำกำลังไปจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านด่านลานหอยตามขั้นตอนเบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าได้ก่อเหตุจริงโดยจะนำทรัพย์สินที่ได้ไปขายหรือจำนำเพื่อนำเงินมาซื้อยาเสพติดมาเสพ